ขั้นตอนการเข้ารับบริการ คลินิกเทคนิคการแพทย์ ฟ้าสีรุ้ง รามคำแหง เปิดบริการ วันจันทร์ถึงวันศุกร์ เวลา เก้านาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกา วันเสาร์และวันอาทิตย์ เวลา สิบสองนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา ขั้นตอนที่หนึ่ง วัดอุณหภูมิ และสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลาที่รับบริการคลินิก ขั้นตอนที่สอง กรอกแบบคัดกรองวัณโรค และโควิด สิบเก้า ด้วยตนเอง ขั้นตอนที่สาม วัดความดันโลหิตและชีพจร ขั้นตอนที่สี่ ยื่นเอกสารที่หน้าเคาน์เตอร์และรับบัตรคิว ขั้นตอนที่ห้า นั่งรอเจ้าหน้าที่เรียกคิว และสแกน คิว อาร์ Code ทำแบบสอบถามความเสี่ยง ขั้นตอนที่หก รับการปรึกษาก่อนการตรวจเลือด ขั้นตอนที่เจ็ด ตรวจเลือด ตรวจทางห้องปฏิบัติการ ใช้เวลารอผลการตรวจประมาณ หกสิบถึงเก้าสิบ นาที ขั้นตอนที่แปด รับการปรึกษาหลังการตรวจเลือด
ครับ สวัสดีนะครับ นี่ก็คือทีมดูแลและสนับสนุนหลังการตรวจนะครับ ที่นี่ของเรามีบริการตรวจ เอช ไอ วี ซิฟิลิสนะครับ แล้วก็ไวรัสตับอักเสบ ซี และโรคหนองใน เมื่อตรวจเจอต้องทำยังไงบ้าง ทีม care ของเรานะครับ ดูแลสนับสนุนหลังการตรวจเนี่ย ก็จะดูแลในเรื่องของการส่งต่อผู้รับบริการทุกท่านเลยนะครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ดูแลยังไงบ้าง เช่นหนึ่งเรื่องของการย้ายสิทธิ์ สิทธิ์อยู่ต่างจังหวัด หรือสิทธิ์ว่าเรามีบริการย้ายสิทธิ์ให้ฟรีนะครับ หรือแม้กระทั่งการจ่ายยาต้านในศูนย์ของเรานะครับ การเริ่มยาครั้งแรกกับเราก็มีบริการให้นะครับ หรือแม้กระทั่งการรักษาโรค เอช ไอ วี อื่น ซิฟิลิส หนองใน ไวรัสตับอักเสบซี เราก็ดูแลในการกระบวนการส่งต่อ โดยจะมีเจ้าหน้าที่ของเรา พาไปส่งต่อทุกกระบวนการนะครับ แม้กระทั่งมีปัญหาความเครียดต่างๆ หรือต้องการให้เจ้าหน้าที่ช่วยเหลือเรื่องอะไรต่างๆ ก็สามารถทักเข้ามาในไลน์แอดของเรา ชื่อกลุ่มของเราก็คือ Care Care You นะครับ เราพร้อมดูแลและสนับสนุนหลังการตรวจทุกท่านครับ
ขั้นตอนที่เก้า คืนบัตรคิว ทำแบบประเมินความพึงพอใจ และสิ้นสุดบริการ